อะไรยังไงแฟนหงส์มีรุนนะ หงส์กระเลงกระชากโอซิเมนเสริมแทนที่นูเยส อะไรยังไงชัดเจนที่สุดแล้วเมื่อทัพฟาเรลช่วยยันอาริซงไม่คิดจะย้ายหนีหงส์แดงลิเวอร์พูล แบดลี่คืนกลุ่มหงส์ล่องเยือนสิงห์สล็อตบอกหมุนทีมต่อไป อะไรยังไงแกรี่เผยปะทะเด็กหงส์จังหวะออกจากสนามในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้สกายสปอร์ตเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลใส่ชื่อของวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าไนจีเรียในลิสต์ในการเสริมทัพล่าตาข่ายในช่วงซัมเมอร์นี้แทนที่ดาร์วิน นูเญซโดยมีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณราว หกสิบสี่ ล้านปอนด์พร้อมจับตาอเล็กซานเดอร์อีซักและก็เบนจามินเชสโกอีกสองดาวยิงที่อยู่ในข่ายในการพิจารณาโดยแชมป์พรีเมียร์ลีกคาดหวังที่จะเสริม แกร่งแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขเก้าและล่าสุดนั้นโอซิเมนก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่พวกเขากำลังพิจารณาเพื่อจะเอามาทดแทนดาร์วิน นูเญซหอกชาวอุรุกวัยที่เตรียมจะถูกปล่อยตัวจากทางทีมแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้สำหรับดาวยิงในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณราว หกสิบสี่ ล้านปอนด์คือประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทซึ่งนอกจากโอซิเมนแล้วอเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลและก็เบนจามินเจมส์เบนจามินเชสโกโหอกดาวรุ่งทีมชาติสโลวาเนียของแอร์บาเรซิกก็เป็นอีกสองกองหน้าที่ลิเวอร์พูลกำลังจับตามองในเวลานี้ทั้งนี้โอซิเมนได้รับการยกย่องให้เป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งในโลกในยุคนี้และปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวลงเล่นให้กับกาลาตาซารายไปแล้วรวมทุกรายการ สามสิบหก นัดทำไปทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ประตูกับไปหนึ่งแอสซิสต์นะ อาร์ยังไงเคลาดิโอ ทัฟฟาเรลตำนานผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลที่เป็นโค้ชผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูล ด้วยออกการมายืนยันบอกว่าอลีสซง เบ็คเกอร์ไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากคณะของทีมแอนฟิลด์อย่างแน่นอนแม้ว่าในฤดูกาลหน้าจะมีจอร์จี้บอบอยดาวินชรีย้ายมาค้าทายตำแหน่งมือหนึ่งของเจ้าตัวก็ตามรวมถึงข้อเสนอเย้ายวนใจจากลีกซาอุดิอาระเบียเข้ามาด้วยก็ตามทีอย่างที่ทราบกันดีนะว่าอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลได้เซ็นสัญญาในการที่จะคว้าตัวผู้รักษาประตูชาวจอร์เจียในวัย ยี่สิบสี่ อายุ ยี่สิบสาม ปีจากบาเลนเซียด้วยค่าตัวอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ปล่อยให้นายด่านรายนี้เฝ้าเสาในลาลิก้าต่ออีกหนึ่งฤดูกาลก่อนจะย้ายมาเสริมทัพหงส์แดงในช่วงซีซั่นใหม่ในครั้งนี้โดยการมาของบาบาดาวิชรีนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวอลีสซง เบ็คเกอร์มือหนึ่งของทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียล่าสุดทางด้านของทัพฟอเรลซึ่งร่วมทำงานร่วมกับอลีสซงทั้งในทีมชาติและก็ลิเวอร์พูลได้ออกมายืนยันแล้วชัดเจนบอกว่าอลีสซงเองนั้นยังไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมเขาอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปเขามักพูดเสมอว่าอยากจะสานต่อเรื่องราวเหล่านี้เพราะเป็นหนี้บุญคุณสโมสรและอยากใช้ชีวิตต่อไปที่นี่แม้ว่าข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียจะยั่วยวนใจแค่ไหน แต่เขาก็ไม่เคยลังเลใจเลย สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจที่สุดก็คือการที่ทุกคนในสโมสร ไม่ว่าจะทำเป็นนักเตะพนักงานหรือว่าทีมงานเบื้องหลังทั้งในยุคนี้และก็ยุคของเจเกนครอปต่างก็ยกย่องเขา เขาคือหนึ่งในบุคคลสำคัญของฝั่งลิเวอร์พูลด้วยผลงานที่พิสูจน์มาแล้วในสนามโดยเฉพาะในเกมใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้เมื่ออาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชฝั่งลิเวอร์พูลได้กล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนจะพบกับเชลซีในวันที่ สี่ พฤษภาคม ว่าคงได้แบ็คขวาคอนเนอร์แบตเตอรี่กลับมาสู่กลุ่มผู้ใช้งาน ส่วนการจัดทัพจะเน้นไปให้โอกาสพวกที่ไม่ค่อยได้ลงสนามสัมผัสเกมแสดงศักยภาพที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ดาวเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือพลาดมีชื่อในเกมปราบสเปอร์ ห้าต่อหนึ่ง ที่แอนฟิลด์เมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ระหว่างวีคนี้ฟื้นจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อย เพื่อจะฝึกเต็มรูปแบบพร้อมกับเป็นทางเลือกในการส่งแข่งในครั้งนี้ โดยเขาจะซ้อมกับกลุ่มรายนี้วันศุกร์นี้ ดังนั้นเราเป็นการเริ่มต้นครั้งแรก มารอดูหมอนั่นกันว่าจะทำออกมาอย่างไร สล็อตได้กล่าวปิดปากนะฮะเราคาดหวังว่าเขาจะพร้อมใช้งาน แต่เรื่องของการออกสตาร์ทยังไม่ปักใจว่าจะได้ไหม แต่หากการซ้อมทุกอย่างแบบวันนี้ต่อเนื่องแบบวันเสาร์นี้ไปได้ด้วยดี แง่นะครับว่าจะเป็นกลุ่มผู้ใช้งานในครั้งนี้ทันที ส่วนเรื่องไลน์อัพกุนซือในวัย สี่สิบหก ปีรายนี้ก็พร้อมให้โอกาสตัวสำรองที่โอกาสน้อยกว่าก่อนหน้านี้ในครั้งนี้ซะอีกนะแน่นอนว่าเราเองนั้นพยายามที่จะเอาชนะทุกอย่างกับเกมต่อจากนี้ นั่นคือหน้าที่ของนักเตะและก็ที่สวมเครื่องแบบลิเวอร์พูลกุนซือดัตได้เกือบกล่าวเสริม แต่เราเองก็ไม่เปรียบเทียบแต้มกับแชมป์ที่ผ่านมา แน่นอนว่าทีมของเราเองนั้นจะใช้แตกต่างจาก สิบ เดือนแรกของซีซั่นคงไม่เปลี่ยนทั้งหมดหรอกนะ แต่จะมีการหมุนเวียนไม่ได้เจตนาที่จะตั้งใจมาแพ้ แต่เราเองไม่อยากจะเปรียบเทียบกับแชมป์ที่ผ่านมาเราได้แชมป์ก่อนจะจบฤดูกาลสี่นัดด้วยแต้มในมือมันก็มีคุณภาพถ้าเท่ากับแชมป์หนึ่งสมัย ปีก่อนๆในครั้งนี้ โดยเอเชียนแฮนดิแคปก็บอกว่าเชลซีก็มีโอกาสที่จะพ่ายทางด้านของลิเวอร์พูลไปได้ แต่ว่าสกอร์อาจจะไม่ขาดกันสักเท่าไหร่นัก อะไรยังไงงานนี้ทางด้านของฝั่งแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนยูได้เปิดเผยว่าโดนแฟนบอลลิเวอร์พูลล้อเลียนใส่อย่างหนักจนต้องกลับมาสวนกลับในระหว่างการเดินออกจากสนามหลังจบเกมที่แอนฟิลด์นะหงแดงก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการหลังเปิดบ้านถล่มสเปอร์ไป ห้าต่อหนึ่ง ซึ่งแกรี่ทำหน้าที่บรรยายเกมนี้ให้กับสนามให้กับทางด้านของสกายสปอร์ตซึ่งทันทีที่หมดเวลาเจ้าตัวเองก็พุ่งออกจากสนามทันทีแต่ไม่วายที่จะโดนแฟนบอลลิเวอร์พูลล้อเลียนใส่อย่างหนักในครั้งนี้โดยปกติแล้วในช่วงท้ายเกมผมจะทำพอดแคสต์แต่ผมตัดสินใจที่จะออกจากสนามและมันก็เริ่มตึงเครียดมากขึ้นตรงที่ผมอยู่แล้วโดยเจ้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ข้างๆผมและผมก็หยิบเป้ทันทีที่สิ้นเสียงนกหวีดซึ่งปกติปีเตอร์ดรูนี่จะขวางผมแต่พวกเขาตกลงกันว่าผมจะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรผมก็เลยสะพายเป้และวิ่งตรงไปที่ทางเดินและก็ชนทุกคนที่เข้ามาขวางอย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมไม่ได้จินตนาการเอาไว้ก็คือการฆาตกรรมจากคนที่อยู่ข้างนอกซึ่งผมสามารถจะด่าได้ผมเบี่ยงใส่ สองถึงสาม คนเช่นกัน หลายคนมีจิตใจที่ดีอย่างที่คนนึกออก ซึ่งเมื่อพวกเขามองเห็น พวกเขาก็เริ่มล้อเลียนผมทันทีในครั้งนี้ แอนดี้ โรเบิร์ตสัน อัปเดตเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองกับลิเวอร์พูลยอมรับเลยนะว่าต้องการจะอยู่ค้าแข้งแอนฟิลด์ต่อไปแบบยาวๆเลยก็ว่าได้ โดยงานนี้โรเบิร์ตสันเหลือสัญญาอีก สิบสอง เดือนกับหงส์แดงลิเวอร์พูลและก็ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากตลอดทั้งฤดูกาลนี้ แม้จะได้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายในพรีเมียร์ลีกไปแล้วมากถึง สามสิบ นัดกับสโมสร และก็เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดของดิวิชั่นรวมแล้ว สิบสี่ นัดในครั้งนี้ก็ตามทีโดยลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับมิรอส เคอร์เคช แนวรับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากคณะของบอร์นมัธแต่ว่ากัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ยืนยันแล้ว ว่าเขายังคงมีประโยชน์ภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตขณะที่หงส์แดงเองกำลังมุ่งมั่นเข้าสู่ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยแบ็กซ้ายวัย สามสิบเอ็ด ปีได้กล่าวบอกว่าผมเหลือเวลาอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ดังนั้นแล้วผมหวังว่าแฟนบอลทุกคนจะช่วยผมทำเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ได้เหมือนกับที่คุณทำกับโมและก็เฟอร์จิล บางทีเจมี่คาร์เรเกอร์อาจจะหยุดโยงสโมสรกับแบ็กซ้ายคนอื่นไปแล้ว ในครั้งนี้ก็เป็นได้ ไม่นะ ผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากถึง แปด ปีแล้ว และผมเองก็ยังคงเหลือเวลาอยู่อีก หนึ่ง ปี ผมไม่ใช่เด็กเหมือนเทียบก่อนอีกต่อไปแล้ว ผมเนี่ยรักสโมสรแห่งนี้ และก็มีความทรงจำดีๆมากมายที่นี่ ดังนั้นมาดูกันว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรในครั้งนี้ โดยผมเชื่อว่ายังสามารถทำผลงานได้ดี และผมก็คิดว่านะฮะทำได้ในฤดูกาลนี้ ดังนั้นผมเองก็คิดว่าผมสามารถที่จะทำผลงานได้ระดับสูงสุด และถ้าผมทำได้นั้นนั่นคือที่ที่ผมควรจะอยู่ และผมเองก็หวังว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหลายปีเลยทีเดียว การคว้าแชมป์สมัยที่สองในรอบนะครับเอ่อห้าปีของลิเวอร์พูลนั้น ถือว่าเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งสำหรับทางด้านของฝั่งสล็อตในฤดูกาลแรกที่แอนฟิลด์ แล้วก็โรเบิร์ตสันเองก็มีความหวังว่าทิศทางของสโมสรจะทำให้พร้อมที่จะครอบครองความยิ่งใหญ่ในปีต่อไปที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นได้ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ผลักดันให้นักเตะนั้นก้าวไปข้างหน้า ในยุคในสลับใหม่นี้สำหรับนักเตะอย่างผมโม เฟอร์จิล อาลี เทรน โกเมส เราใช้สิ่งเหล่านี้เป็นแรงผลักดัน และเราเองนั้นก็อยากสัมผัสประสบการณ์ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับแฟนๆ เราต้องการจะมีช่วงเวลาแบบนั้นในครั้งนี้สักหน่อยจะได้ไหม และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมันเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ